ไปกันแล้วครับกับกล่องที่หนึ่ง Not M dot two ผมติดไปเลยนะ ตรงนี้นะครับ จากซองนี้ ติดไปเลยเดี๋ยวหายอันเล็ก ดูความสวยงามกันก่อน นี่เกะกะเอาออก
เฝ้าแต่คิดถึงเธอตื่นขึ้นมามองมา
สวยมาก
แต่ไม่มีเธออยู่ตรงนี้
ดูสิครับ Serial Number นี้เลยนะครับที่ได้ไป
ไม่มีเรามีแต่ภาพวันเก่า
ดูทุกมุม
ย้ำใจเรามาเสมอ
ASRock
บางทีก็ไม
เอ ห้าสองศูนย์ เอ็มเอชวี
่รู้
เอส Socket เอ เอ็ม สี่ งานจาก เอ เอ็ม ดี
ต้องทำไง
ASRock
กลับไปรักยังทันไหม
มีฝาหลัง
ขอกลับไปแก้ไข
ไม่รู้ใครมาแกะไปนิดนึง แล้วก็
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
มี หนังสือ
เปิดอ่านใหม่ได้ไหม
มีแผ่น driver ไม่ได้ใช้หรอก
ที่เคยมองข้ามไป
อันนี้เขาไม่ใช้กันแล้วแผ่น driver เขาโหลดจากอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้วใช่ไหม
วันนี้เพิ่งเข้าใจ
หรือยังมีคนใช้อยู่ก็ก็ดีครับ
ไม่มีเธอ
แต่ผมไม่ได้ใช้ ผมโหลดตัวใหม่ล่าสุดจากอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
รู้ว่าเธอยังไม่เจอ
ใส่เข้าไป
คิดถึงเธอทุกวัน
โอ้ นิ้วนิ้ว นิ้ว
ไม่มี
เรียบร้อย
ภาพวันเก่า
เราจะยัด bubble ในเนี้ยมากไม่ได้ มันจะบีบรัด
ใจ เรามาเสมอ
ตัวเมนบอร์ด แต่มันจะมีกล่องป้องกันอยู่แล้วก็สร้างมา
บางทีก็ไม่รู้
ผมจะ ซีล
จาก
ฝาหลังไปด้วย ชั้นหนึ่ง
ต้องทำไง กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข
แบบนี้นะ มันไกลล่ะ
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
นั่งใกล้ๆดีกว่า
เปิดอ่านใหม่ได้ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวจะ แปะแล้วปวดหลังนะ
ที่เคยมองข้ามไป
เอานั่งใกล้ๆ
วันนี้เพิ่งเข้าใจ จะอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ
แรกๆก็นั่งไกลๆ
เหมือนจะหายไป
กลัวจะแบบเห็น ขาขาวๆออกกล้องอะไรเงี้ย
แต่ในใจยังคง
อยากจะเห็นขาขาวเธอ
ไม่ลื ม ความคิดถึงยัง
หลังๆไม่ไหวแล้วเอื้อมมือไกลๆปวดหลัง
ตรึง
ก็
ยังคงหวนทุกคำหนึ่งถึงเธอ
แค่ใกล้ๆ นี่ก็จะปิดไม่ได้แล้วเนี่ย
ถึงเธอ
ปิดได้ไหม โอ้ได้ อันนี้ยังพอดีอยู่ โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา แพ็คทับกล่องอีกทีนึงเขาเรียกอะไรวะ เออ นั่นแหละครับ มาเอา bubble ห่อกล่องอีกทีนึงอ่ะ เออ
ทันไหม
อ้าว
กลับไปแก้ไข
หนึ่งตัว
บันทึกหน้าสุดท้า
เบิลมา เบิล
ยเรื่องราวของเรา
เบิลมา
เปิดอ่านไม่
อันนี้ก่อน
ที่เคยมองข้ามไปวันนี้
เนาะ สวยมากเลย
ใจ
ยังมีของอยู่นะครับ
ไงเธอไม่
มีอีกหลายกล่องอยู่นะ สภาพก็สวยอย่างเงี้ย สวยงามแบบนี้เลย ล็อตเดียวกัน สวยจัดๆ สนใจก็มารับไปใช้งานได้ครับ ใช้ดี
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า
มีผล test อยู่บน YouTube นะ เห็นใบเล็กๆอย่างเงี้ย
ภาพวันที่เรายังคง
ใส่ Ryzen ดีๆลงไป
กอดกัน
การ์ดจอดีๆ
ไว้
แรมสองแถวแถวละสิบหก
แค่
ดี ดี อาร์ สี่ นะ ใบเล็กๆแบบนี้นี่เล่นแบบ
ตามหลอกล้อนทุกเวลา
คุ้ม เล่นคุ้มเลย
หลับฝันในห้วง
และราคาย่อมเยา ราคาจับต้องได้
ยามหลับ
สบายครับ
ไม่ไปไหนแม้วันเวลาพัดพาเราสองให้ห่างกันแต่ความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่ผ่านมาพอหลับตาลงยังคงนึกถึง
คุ้มค่า หน้าตาน่ารัก เล็กๆคุ้มค่า นี่
วันวาน
เสร็จแล้ว ในนี้ก็จะมีบุนุ่มๆรอไว้ก่อนแล้วนะ
ฉันและเธอ ยังรัก
ก็วางลงไปโบ๊ะ
ในฝันนั้น
แล้วก็พับตรงนี้
ยามราตรี
หาอะไรยัดข้างๆ
ทรา
เอาอะไรดีล่ะ
ภาพวันวานยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ความจริงจะพัดพา
เอานี่แล้วกัน คลาสสิก ยัดข้างๆ
ช่วงเวลาความรักที่ผ่านไปเหลือไว้เพียงแค่น้ำตาที่จะคอยตอกย้ำจิตใจเธอจากไปไม่ล่
แบบคลาสสิก ตัดเลยชับชับชับ ชับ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  นี่อันนี้ก่อนเลย ข้างนี้ก่อน
เธอจะไม่กลับมา
ดูความหนา
แล้วใช่ไหม
ถึกถึก ใช่ไหม แล้วก็ตัด ตัดยังไงดีล่ะ
คืนจันทร์เพ็ญเป็นฉันที่ยัง
นั่นดิ นี่เหรอ
เราสองใต้ท้องนภา
อ่ะคลาสสิก
ในคืนนั้นอยู่ตรงนี้ความทรงจำในทุกวินาทีภาพฝันที่ฉันมีเธอตรงนี้ที่กอดฉันแต่วันเวลาก็พาเราสองให้ห่างกัน
สวยงามอ่ะ บอกเลย จบ
ทุกความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่ผ่านมาเมื่อหลับตาลงยังคง
ก่อนจะจบ โรยหิมะ ก่อนนะ
นึกถึงวันวาน วันที่ฉันและเธอยังรักกันอยู่ในฝันนั้น
ไปกันเลย
ยามราตรีในนิทรา
แต่
ภาพวันวานยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ความจริงจะพัดพา
อ๋อเดี๋ยวปิดไม่ได้
ช่วงเวลาความรักให้ผ่านไปเหลือไว้เพียงแค่น้ำตา ที่จะคอยตอกย้ำว่าจิตใจ
ความหนาแน่นที่พอดีคือสิ่งที่ดีที่สุด
จะต้องหลุดจากนิทรา
สำหรับการแพ็คของ
ที่เธอจะไม่กลับมา
แน่นเกินไปไม่ดี
อีกแล้ว
ควรมี
ห่างไกลจนลับสายตาเรื่องระหว่างเราจบโดยสมบูรณ์ทวีคูณภาพล้มมายาใต้แสงจันทราที่ส่องกระทบกายหมู่ดาวที่รายล้อมกันดังสวงสวรรค์ในจินตนา
ที่ว่าง ให้กับ สุญญากาศข้างในได้ ขยับได้เรียกอะไรวะ พูดไม่รู้เรื่อง อืม รอรับได้เลยครับไม่นานถึงมือคุณลูกค้าแน่นอน
แม้เวลา จะพรากเรา
คัดสรรอย่างดีแล้วจาก Gling-Corporation
เพียงราตรีที่ฝันถึงวันเก่
ดับเบิลยู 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 ดอท Gling-Corporation ดอท คอม ฝากด้วยนะครับ มีสินค้ามากมาย ให้เลือกสรร แล้วก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้น มากมายแบบ พอดีอ่ะ อืม มากมายพอดี
ายามราตรีในนิทรา ภาพในฝันจะสวยตลอดกาลและความจริงจะพัดพา
มากมายพอดี เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปนำส่งนะ
ทุกๆความบอบช้ำให้ผ่านไปเหลือไว้เพียงคราบน้ำตา
เอ๊ะไม่ใช่เรานำสิรอเจ้าหน้าที่มารับไปส่ง โอเค ตอนคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม
ที่จะคอยบอกฉันว่าต่อไป
วันนี้สวยมากเลย สวัสดีจ้า
จะต้องตื่นจากนิทรา ที่ไม่มีเธอในราตรีนั้น